สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Life วัยเกษียณนะคะกับดิฉันเพ็ญศิริปันยารชุนนะคะที่มาพร้อมกับคุณพ่อเช่นเคยนะคะนายแพทย์สุดชัยปันยารชุนนะคะสวัสดีค่ะพ่อคะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังสวัสดีก๋อย
ค่ะพ่อค่ะ เมื่อสักปีที่แล้วนะคะพ่อเราเคย คุยให้ท่านผู้ฟังทราบเกี่ยวกับเรื่องของความดันโลหิตสูงไปที่ค่อนข้างจะละเอียดมากเลยนะคะใช้เวลาไปหลายตอนมากเลยนะคะซึ่งถ้าท่านผู้ฟังท่านไหนสนใจนะคะก็สามารถที่จะไปเปิดย้อนฟังได้นะคะทาง Facebook QFM นะคะ ทีนี้วันนี้เราก็นำเรื่องนี้มาคุยกันอีกทีนึงใช่ไหมคะพ่อ
ครับวันนี้เราจะมาสรุปให้ สั้นๆนะให้จบในตอนเดียวนะเพื่อท่านผู้ฟังจะได้นำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้องนะ
ค่ะ
แล้วก็ระหว่างที่ผ่านมานี่อาจจะมีข้อมูลใหม่ๆอะไรเนี่ยนะเราก็จะเสริมเข้าไปด้วยนะ
ค่ะ
ก่อนอื่นจะขอทบทวนก่อนว่า คำว่าความดันโลหิตสูงเนี่ยคืออะไร
ค่ะ
ต้องเข้าใจก่อนนะ
อืม
หวังว่าทุกท่านคงได้เคยได้รับการวัดความดันโลหิตมาแล้วนะ แล้วก็เครื่องวัดความดันโลหิตที่เราใช้กันอยู่เนี่ยถ้าสังเกตดูจะเห็นว่ามีตัวเลข บอกไว้3ตัวใช่ไหม
ค่ะ
ตัวบนสุดเนี่ยเป็น ความดันโลหิตขณะที่หัวใจบีบตัว หรือที่เราเรียกว่าความดันซิสโตลิก
ซิสโตลิก
ตัวกลาง ถัดลงมานะ คือความดันโลหิตขณะที่หัวใจคลายตัว เราเรียกว่าความดันไดแอสโตลิกนะ
ค่ะ
แล้วตัวล่างสุดมีอีกแถวหนึ่ง นะคือ จำนวนการเต้นของหัวใจใน1นาที หรือเท่ากับชีพจรของเราที่เราจับได้ที่ข้อมือนะ
อืมค่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่เราจะมีความดันโลหิตสูงดูค่ายัง
ความดันโลหิตสูงเนี่ยจะต้องตัวบนเนี่ยจะต้องเกิน140มิลลิเมตรประหลอด
ค่ะ
นะแล้ววัดความดันเนี่ยเป็นมิลลิเมตรประหลอดนะความดันตัวล่าง ต้องเกิน90มิลลิเมตรประหลอด
ค่ะ
นะต้องเกิน140 90นะตัวใดตัวหนึ่งเกินก็ได้นะ และจะต้องสูงเกินกว่านี้ตามเกณฑ์เนี่ย นานกว่า2สัปดาห์
อืมค่ะ
ถึงจะเรียกว่าเป็นความดันโลหิตสูง
ค่ะ
เกินกว่า2สัปดาห์หมายความว่าไงวัดทีไรสูงทุกทีไม่ว่าจะวัดเช้าวัดบ่ายวัดเย็นวัดกลางคืน นะทุกครั้งจะต้องเกิน140 90แต่ถ้าเผื่อครั้งไหนที่ต่ำกว่านั้นเราก็ถือว่าไม่นับ
ไม่นับ อืมค่ะ
นะส่วนอัตราการเต้นของหัวใจหรือชีพจรนั้นนะปกติแล้วจะอยู่ที่ระหว่าง 60 ถึง 100 ครั้งต่อนาทีนะถึงจะถือว่าปกติ
อืม ถ้าต่ำกว่านั้นหรือเกินกว่านั้นก็แสดงว่าผิดปกติแล้ว
ผิดปกติแล้ว
แล้วสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคความดัน โลหิตสูงนี่เป็นโรคไหมคะพ่อ
ไม่ถือว่าเป็นโรค
เขาไม่เรียกว่าเป็นโรคใช่ไหม สาเหตุที่ทำให้ความดันโลหิตสูงนี่เป็นมีจากอะไรได้บ้าง
ถ้าจะถามกันก็ต้องตอบว่าไม่รู้ นะแต่เชื่อว่าสาเหตุที่แน่นอนน่ะที่เราสามารถจะที่เราไม่สามารถป้องกันได้นะ
<laughs> ค่ะ
จะมีอยู่สองสาเหตุคือพันธุกรรมกับอายุ
ค่ะ
หมายความว่าไงหมายความว่าผู้ที่มี ญาติเนี่ยที่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือพี่น้องท้องเดียวกันน่ะนะที่เป็นสายตรงเนี่ย
ค่ะ
มีคนใดคนหนึ่งเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยเราจะต้องระวังแหละ นะในครอบครัวนั้นอาจจะเกิดมีคนที่เป็นความดันโลหิตสูงได้อีกนะ
เรา ก็เป็นผู้มีความเสี่ยงเหมือนกัน
เป็นความเสี่ยง
อืมค่ะ
ถ้าไม่เป็นเราจะเป็นพบได้เร็วด้วยนะตั้งแต่อายุยังไม่มาก
อืม ค่ะ
นะ
อืม
แต่ก็ไม่ใช่หมายความว่าถ้าพี่น้องเป็นแล้วต้องเป็นทุกคนนะ
อาจจะมีบางคนเป็นบางคนไม่เป็นค่ะ
สำหรับผู้ที่มีที่สูงอายุนะที่เป็นความดันโลหิต สูงเนี่ยมากเนี่ยนะ ก็เกิดเนื่องจากว่าหลอดเลือด ของผู้สูงอายุเนี่ยทำงานมานาน นะก็มีความเสื่อมใช่ไหม
ค่ะ
แข็งตัว ไม่มีความยืดหยุ่นนะความดันโลหิตก็จะสูงขึ้น นะนอกจากนั้นอาจจะเกิดการอุดตันทำให้ มีการแตก
อุดตันให้หลอดเลือดอะเนาะอืมค่ะ
อุดตันแตกแล้วก็เปราะได้ง่ายด้วยนะ
อืม
นอกจากสาเหตุสองหลัก
สองอันเนี้ย
สองอย่าง นะที่พ่อพูดไปแล้วเนี่ย นะซึ่งเป็นสาเหตุที่ป้องกันไม่ได้
อันนี้คือ อืม
นะมันติดตัวมาตั้งแต่กำเนิด
ค่ะ ค่ะ
นอกนั้นสาเหตุอื่นก็เป็นสาเหตุที่เกิดจากพฤติกรรมของเราเอง ที่ทำให้มันเกิดขึ้น
อืมอันนี้มีอะไรบ้างคะพฤติกรรมที่
มีเยอะเลยนะเอาไล่ไปทีละตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
สาเหตุแรกคืออ้วน น้ำหนักตัวเกินเกณฑ์มาตรฐานนะ มีไขมันมากพวกอ้วนลงพุงทั้งหลาย
ค่ะ
ซึ่งเราวัดได้จากการ วัดค่าดัชนีมวลกายหรือ BMI
อืม
Body Mass Index ขอให้รู้จักใช่ไหม
ค่ะ ก็คือเอาส่วนสูงมาคำนวณกับน้ำหนัก เนาะเราก็ดูว่าค่า BMI เท่าไหร่
ไปอ่านดูเองแล้วกันนะถ้าเกิน25เนี่ยเราก็ถือว่า
ค่ะ
อ้วน
ค่ะ
นะหรือถ้าบางคนไม่ขี้เกียจคำนวณก็วัดเอวก็ได้ง่ายๆ
อืม
ผู้ชายก็ไม่ควรเกิน36นิ้ว
อืม
ผู้หญิงก็ไม่ควรเกิน32นิ้ว นะ
ค่ะ
อันนี้ไปวัดกันเองก็แล้วกัน
อืม
อันนั้นเป็นสาเหตุแรกคือน้ำหนักมากอ้วนนะ
ค่ะ
สาเหตุที่สองคือขาดการออกกำลังกาย หรือไม่เคยออกเลยบางคนเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ยไม่เคยออกกำลังกายเลยกีฬาก็ไม่เล่นนะ
อืม
เดินก็ไม่เดินขี้เกียจเดินอันนี้การออกกำลังกายเนี่ย
อืม
จะทำให้ ความดันโลหิตเนี่ยไม่สูง
เพราะร่างกายคือเลือดสูบฉีดตลอดตอนช่วงออกกำลังกายอย่างนั้นใช่ไหมอืมค่ะ
สาเหตุต่อไปก็คือ ดื่มสุรา
ต่อเนื่องกันใช่ไหมพวกติดสุราใช่ไหม
ดื่มสุรามากๆนี่ก็สูง
อืม ค่ะ
เกือบทุกรายอ่ะ สูบบุหรี่เป็นสาเหตุต่อไปนะ
อืม ค่ะ
สูบบุหรี่นี่บุหรี่นี่ทำให้หลอดเลือดมันแข็งตัวไม่ยืดหยุ่นความดันก็ขึ้น
อืม
สาเหตุต่อไปคือพักผ่อนไม่เพียงพอ นอนน้อยหรือ นอนไม่หลับบ่อยๆอย่างเงี้ยนะมีความเครียดอะไรเงี้ยนะ
อืม อืมค่ะ
พวกนี้ก็เป็นสาเหตุอีก สาเหตุอีกอันหนึ่งคือการรับทานอาหารที่ไม่ถูกหลักโภชนาการนะ
อืม
อันนี้มีความสำคัญมากเดี๋ยว พ่อจะพูดในตอนหลัง
ค่ะ
นะ และสาเหตุสุดท้ายก็คือมีโรคบางอย่างในร่างกายของเราทำให้เกิดความดันโลหิตสูง เช่น โรค ไทรอยด์เป็นพิษจำได้ไหม
อืม
เราเคยคุยกันทิ้งแล้วว่า
มันจะทำให้
พวกนี้จะพบให้
ความดันสูงด้วย
ความดันสูง
อ่า
นะ
แล้วมีโรคอื่นอีกไหมคะ
ก็อาจจะมีโรคต่อของต่อมหมวกไตที่เราพบในเด็กนะ
อืมอันนี้ก็ทำให้ความดันสูงเหมือนกัน อืมแล้วอาการที่พบได้ว่าถ้าเกิดความดันสูงแล้วเราจะรู้สึกยังไงบ้างอะ
อาการของคนส่วนใหญ่เนี่ยนะ เมื่อมีความดันโลหิตสูงมักจะไม่มีอาการอะไรทั้งนั้นนะ บางคน ไม่รู้ตัว มาก่อนเลยว่าตัวเองเป็นความดัน
เพราะไม่เคยวัดด้วยใช่ไหม
นอกจากไป ไม่เคยวัดไง
อะค่ะ
แล้วพอไปวัดโดยการตรวจร่างกายประจำปีหรืออะไร ก็เจอเข้า
ค่ะ
นะนี่เราพบได้บ่อยมากเลย นะหรือบางคนก็ไปพบแพทย์เมื่อมีอาการมากแล้ว นะ
อาการมากนี่มีอะไรบ้างที่
อาการที่เราพบได้บ่อยนะ
พบได้
อาการหลักก็คือปวดศีรษะ นะปวดศีรษะจะมีปวดทั่วศีรษะแหละแล้วก็อาจจะปวดมากที่บริเวณท้ายทอยนะ
ค่ะ
มักจะเป็นมากเมื่อตอนตื่นนอนเนี่ยนะ
อืม
ลักษณะการปวดเนี่ยอาจจะเป็นแบบตุบๆก็ได้นะ
อืม
นอกจากปวดศีรษะแล้วก็อาจจะมีการเวียนศีรษะมึนงงเวลาลุกขึ้นแล้วบางทีก็เซหน้ามืดอะไรเงี้ยนะ หรือมากๆก็เป็นลมไปก็มีนะอันนั้นหมายความต้องเป็นต้อง
อืม
สูงมานานแล้วนะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาการเหนื่อยง่าย
อืม
สังเกตง่ายคือเวลาเดินเอ๊ะทำไมมันเหนื่อยเร็วเกินนะ
อืม
ขึ้นบันไดลงบันไดเหนื่อยแล้ว นะหรือเวลาทำงานอะไรที่ออกแรงก็เหนื่อย
อืม
นะ
ค่ะ
อาการบางทีก็มีตาพร่ามัวได้เนี่ยถ้าเป็นมากๆนะ บางทีหูก็ตึง
หูอื้อเหรอหูอื้อ
หูอื้อเหมือนกับเลือดมันไปเลี้ยงสมองไม่พอไงนะ
ค่ะ
นอนไม่ค่อยหลับอันเนี้ย
อื
ซึ่งมันอาจจะมีสาเหตุจากความดันสูงด้วยความเครียดด้วย
ม ค่ะ
นะ ถ้าเป็นมากๆเนี่ยหัวใจเนี่ยจะทำงานหนักนะ ก็ ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหนื่อยมากเลย นะแล้วจนกระทั่งมีอาการถึงจุกแน่นหน้าอกอันนี้อันตรายแล้วนะ
ค่ะ
เป็น โดยเฉพาะเริ่มต้นโดยขณะที่ออกแรงอะไรนี่มันจะเป็นแต่ตอนหลังที่อยู่เฉยๆมันก็แน่นจุกหน้าอก
ไม่ได้ทำอะไรเลยก็เหนื่อยได้ อ๋อจุกอืมค่ะ
นะ ถ้าเป็นมากๆแล้วไม่ได้รับการรักษาเนี่ยเส้นเลือดในสมองนี่อาจจะแตกเคยได้ยินใช่ไหม
เคยได้ยิน
ทำให้หมดสตินะแล้วก็เสียชีวิตได้ด้วย ถ้าช่วยไม่ทันเนี่ยอาจจะ
อืม
เสียชีวิตแล้วก็หรืออาจจะไม่งั้นก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยนะ
อืมอันนี้ก็พบได้เยอะเหมือนกัน
นอนติดเตียงเห็นไหม
อืมค่ะ
บางรายก็หัวใจวายไปเฉยๆ
อืมเสียชีวิตได้เหมือนกันอืมถ้าไม่รักษาถ้าเกิดเป็นแล้วแบบอย่างที่พ่อบอกเมื่อกี้ค่ะคือถ้าเป็นแล้วเราไม่ไปหาหมอไม่รักษาปล่อยเอาไว้อย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม
เสียชีวิตได้ ถ้าเป็นความดันโลหิตสูงอยู่นานๆเนี่ยไม่รับการรักษาเนี่ยหรือรักษาไม่ต่อเนื่องเนี่ยนะ
ค่ะ
จะทำให้เกิด อันแรกคือไตเนี่ย จะเสีย
อืม
ที่เราเรียกว่าไตวายเรื้อรังเคยได้ยินใช่ไหม
อืมเคย
ไตจะเสื่อมลงเรื่อยๆ
อันนี้ไม่จำเป็นต้องทานเค็ม ก็เป็นได้ถ้าความดันโลหิตสูงใช่ไหมอืม
ใช่ไตจะเสียไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ถ้าทิ้งไว้ก็ต้องล้างไต นะ
อืม
แล้วถ้า ไม่รีบรักษาหรือไม่รีบป้องกันซะก่อนเนี่ย นะก็จะต้องไปไตวายต้องไปล้างไต
ไตวายได้ อืม อืม
นะอันนี้ก็เป็นเรื่องของไตที่จะต้องเสียไปจากการที่ความดันโลหิตสูง
แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้อืม
หัวใจอาจจะวายได้เนื่องจากหัวใจได้ทำงานหนักเพราะบีบตัวแรงใช่ไหม
ค่ะ
ตลอดเวลาเลยหัวใจก็จะบางลง
อืม
นะผนังหัวใจที่เป็นกล้ามเนื้อจะบางลง โต
อืมหัวใจโตอืม
ไม่แข็งแรง
ค่ะ
นะแล้วก็บีบในสุดก็บีบตัวไม่ไหวอ่ะก็ทำให้หัวใจวายได้ พวกนี้เสียชีวิตแบบเขาเรียกว่าเฉียบพลันได้นะ
อืมค่ะ
ผลกระทบอีกอันนึงคือที่สมอง
ค่ะ
ถ้าความดันโลหิตสูงมากๆเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกเคยได้ยินใช่ไหม
เคยใช่
บ่อย บ่อยด้วย นะหรือเกิดการอุดตันของหลอดเลือดในสมองเนี่ยเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้เหมือนกัน
อันนี้ก็ปุ๊บปั๊บเป็นเหมือนกันเนาะ
ใช่
อืมค่ะ
อวัยวะที่จะกระทบอีกอันหนึ่งคือ ตา นะ จอประสาทตาเนี่ยอาจจะถูกทำลายถ้าปล่อยให้ความดันเนี่ยสูงนานๆนะ ทำให้จอประสาทตาเนี่ยเสื่อม หรือมีเลือดออกที่จอประสาทตาทำให้ตาบอดได้เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คืออวัยวะที่จะได้รับการ
อืม
กระทบกระเทือนจาก โรคความดันโลหิตสูงเนี่ยจะมีเรื่องของไต นะหัวใจสมองและตา
อันนี้คือกระทบโดยตรงถ้าเราไม่รักษาเราก็ปล่อยให้ความดันโลหิตสูงเป็นอยู่เรื่อยๆนะคะพ่อค่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราไปหาคุณหมอแล้วเราตรวจพบว่าเรามีความดันโลหิตสูงเนี่ยเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงบ้างคะ
อย่างที่พ่อพูดไปแล้วนะ คือว่าถ้าเราวัดความดันโลหิตของเราเนี่ยวัดทีไรก็สูงทุกทีอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เราก็ควรจะไปพบแพทย์แล้วแต่ถ้าวัดปุ๊บแล้วปรากฏว่าสูงมากๆอันนี้อย่ารอ นะ
เกิน200อย่างเงี้ยนะหรือ200
ใช่เกิน180ก็แย่แล้ว
ก็ต้องไปแล้วค่ะค่ะ
อย่างนี้ต้องไปพบแพทย์ทันทีนะอย่าไปเที่ยวซื้อหายาอะไรมาแทนนะประทานเนี่ย
อืมคือซื้อมากินเองไม่ไปหาหมอ
ตามคำแนะนำของเพื่อนหรืออะไรเงี้ย
เพื่อนแบ่งยาให้ทานอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าค่ะค่ะ
อันตรายนะ หรือเราอาจจะไม่ได้เป็น ความดันโลหิตสูงก็ได้นะ เราจำเป็นต้องให้พบแพทย์เนี่ยเป็นผู้ตรวจและให้คำแนะนำดีกว่า
อื ม
นะ
บางทีเราอาจจะแค่สูงไม่ได้ต่อเนื่องอย่าง2 สัปดาห์อย่างที่พ่อบอกนะสูงบางวันเราก็ไปเอายามาทานเลยอย่างนี้ไม่ได้
ใช่บางทีเข้าไปตรวจตกใจ มากกลัวมากความดันก็ขึ้นแล้วพอกลับมาบ้านก็ลงเป็นปกติ
อืม อืมค่ะ
นะเพราะหมอเขามีแนวทางในการตรวจนะไม่ว่าจะตรวจเลือดตรวจ ร่างกายส่วนอื่นอะไรก็แล้วแต่ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจอันนี้ก็ปล่อยให้เป็น
อืม
หน้าที่ของเขา
ค่ะ
ทีนี้พอพูดถึงหลักการในการรักษา นะ หลักการในการรักษาโรค เกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตสูงเนี่ยนะสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม นะซึ่งเป็นสาเหตุของความดันโลหิตสูง นะ ไอ้ที่พ่อพูดไปแล้วทั้งหมดจำได้ไหม
เรื่องอ้วน
พฤติกรรม
อะไรอย่างเงี้ยอืม
คือสรุปก็คือหนึ่งลดน้ำหนักตัวให้ได้อย่าให้อ้วน
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่ พักผ่อนให้เพียงพอนะไม่เครียด แล้วก็รักษาโรคที่เป็นอยู่เนี่ยซึ่งเป็นสาเหตุของความดันโลหิตสูงเนี่ยให้ได้ดีนะ
คุมให้ได้เนาะอืม
แล้วก็รับประทานอาหารที่ถูกหลักโภชนาการนะ
อาหารอะไรที่แนะนำว่าควรจะต้องทาน
อันนี้สำคัญมากเลยเรื่องอาหารกับเรื่องของความดันโลหิตสูงเนี่ยมันสัมพันธ์กันมาก
ค่ะ
อันแรกคือ ไม่ทานเค็ม
อืม
นะลดเกลือโซเดียมลง
ค่ะ
เกลือนี่ก็คือโซเดียมคล
คอไลน์อ่าค่ะ
อไรด์ เห็นไหม ตามปกติแล้วเขาจะให้ทานในวันหนึ่งเนี่ย จะไม่เกิน2 กรัม2 กรัมแค่ไหนก็คือเกลือ1 ช้อนชาเนี่ย2 กรัม
ค่ะ
หรือน้ำปลาเนี่ยไม่เกินวันละประมาณสัก 3-4 ช้อนชาเนี่ย
อื
นะแต่
มแต่จริงๆแล้วมันก็จะมีมาจากพวกผงปรุงรสต่างๆด้วยนะมันไม่ได้แค่เกลือหรือ
ใช่มันยัง นอกนั้นก็มันก็ยังมาจากอาหารที่มีเกลือปนอยู่นะอย่างที่ในบ้านเราเนี่ยเห็นเยอะแยะเลยพวกอาหารแปรรูปอาหารแห้ง
น้ำปลา อ่า ค่ะ
พวกอาหารหมักดองอาหารกระป๋องก็มี
อ่า
นะพวก น้ำจิ้มต่างๆซอสซีอิ๊วนะ
ซอสปรุงรสเนาะ
ใช่แม็กกี้อะไรพวกนี้นะเต้าเจี้ยวนะ
อ่า อ่า อืม
ถ้าเกลือโซเดียมเนี่ยมาก เกินไปนะมันจะคั่งอยู่ในร่างกายไตก็ขับน้ำออกไม่ได้ นะเพราะโซเดียมมันก็จะนำน้ำออกไปด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้เราบวมแล้วความดันก็จะสูงขึ้น
ตัวบวมอืม
อันแรกก็คือไม่ทานเค็มนะอันนี้ต้องระมัดระวังมากเลย
หลีกเลี่ยง ความเค็มอืม
นะ อันที่สองก็คือว่า ต้องไม่ทานอาหารที่มีไขมันมากเกินไปนะ
ค่ะ
ต้องเป็นอาหารที่มีไขมันต่ำถ้าจะทานไขมันก็ต้องไม่ทานไขมันที่อิ่มตัว
อืม
นะหรือไขมันทรานส์รู้จักใช่ไหม
อืมไขมันทรานส์ก็จะเป็นพวกขนมเบเกอรี่ต่างๆอะไรอย่างนี้นะมาการีนค่ะ
เออ เออ ใช่ไขมันพวกนี้จะไปเกาะที่หลอดเลือดทำให้หลอดเลือดเนี่ยแข็งตัวความดันโลหิตก็จะสูงขึ้น นะ แล้วก็นอกนั้นเราขอแนะนำให้ทานผักมากๆนะ
ค่ะ
ทานผลไม้ให้มากขึ้นเพื่อลดแป้งและไขมันเพื่อไม่ให้เราอ้วน
อืม
นะ
อืม
นี้ถ้าเผื่อว่าเราปฏิบัติตัวดีแล้วเนี่ย นะ
ค่ะ
มันก็ยังไม่ลง
ความดันก็ยังสูงอยู่ดี
ยังสูงอยู่เงี้ยแพทย์เขาก็จะ
ค่ะ
ให้การรักษาแล้ว
อื
นะแต่ก่อนอื่นเนี่ย
ม
แพทย์เขาจะใช้ให้เวลากับเราค่อนข้างมากในการที่จะเปลี่ยนพฤติกรรม
คือแนะนำให้เราไปปรับเปลี่ยนพฤติกรรมก่อน
ใช่
อืม
แต่ว่าถ้าเผื่อว่าเปลี่ยนไม่ได้นะ
ค่ะ
แล้วไม่ลงเปลี่ยนได้แต่มันไม่ลง
อืมอืม
นะเขาก็เริ่มให้ยา นะ
ยาอะไรบ้าง
ยาลดความดันโลหิตเนี่ยนะ
อืม
ก่อนอื่นเนี่ยท่านผู้ฟังนี่ต้องเข้าใจก่อนนะว่ายาลดความดันโลหิตเนี่ยไม่ใช่ยาที่ใช้ในการรักษา ไม่ใช่รักษานะแต่เป็นยาที่ให้ไปเนี่ยเพื่อให้ความดันโลหิตเนี่ยลดลงมานะป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายต่อ ร่างกายต่ออวัยวะต่างๆที่เราพูดแล้วนะ
ค่ะ
ให้ร่างกายเนี่ยมีโอกาสปรับปรุงตัวเองจากการที่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยนะ แล้วก็
อืม
ถ้าเราทำได้เนี่ยความดันโลหิตก็จะลดลง สามารถลดยาได้หรือหยุดยาได้
อืม
หลายคนที่เป็น ความดันโลหิตสูงเนี่ยสามารถที่จะลดยาและหยุดยาได้ ถ้าเราทำไม่สำเร็จเนี่ยเราก็ต้องทานยาไปตลอดชีวิต
ค่ะ
นะ
อืม
ยาที่ช่วยในการลดความดันโลหิตสูงเนี่ยที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ก็แบ่งกันเป็นคร่าวๆนี่ก็ประมาณสัก3 ชนิดนะ
ค่ะ
ตามลักษณะการออกฤทธิ์ของยา นะเช่น กลุ่มแรกก็คือพวกยาขับปัสสาวะ
อืม
เมื่อขับน้ำออกไปได้ความดันก็ลดลง
ค่ะ
นะยาขยายหลอดเลือด
อืม
แต่ยาขยายเลือดนี่ก็ทำให้ความดันลดลงเหมือนกัน
ค่ะ
ยาที่ทำให้หัวใจเต้นช้าลง นะหัวใจไม่เร็วเกิดไม่เต้นเร็ว
อืม
ความดันก็ลดลง
อืม
นะยาแต่ละตัวเนี่ย อาจจะออกฤทธิ์ อย่างเดียวหรือออกฤทธิ์หลายๆอย่างใน3อย่างที่พูดมาแล้วก็ได้นะ ท่านผู้ฟัง จะรู้จักไว้บ้างก็ดีนะ
ค่ะ
อยากให้รู้จักผลแทรกซ้อนของยา
แต่ละตัวเนาะ
หรือการแพ้ยา
ค่ะ
นะ
อืมพ่อคะแล้วยาที่เราใช้ในปัจจุบัน
มีชื่ออะไร
มีชื่ออะไรบ้าง
เราอาจจะแบ่งได้คร่าวๆนะประมาณสัก6 กลุ่มนะ
ค่ะ
กลุ่มแรกนี่ เป็นยาที่เราใช้ในการขับน้ำ นะเช่น ชื่อมันนะ ไฮโดรคลอโรไทอะไซด์ ไฮโดรคลอโรไทอะไซด์นะ
ชื่อยาวจุง
ชื่อยาแต่เขาเรียกสั้นๆว่า HCTZ นะ
<laughs> อ่า
อันนี้ออกฤทธิ์ขับปัสสาวะ นะ
ค่ะ
ขับเกลือ โซเดียมเนี่ยออกจาก ร่างกายนะมันก็นำน้ำออกไปด้วย
ค่ะ
ความดันโลหิตก็จะลดลงนะพวกนี้ทำให้ปัสสาวะบ่อย นะเพราะฉะนั้นควรจะทาน ตอนเช้า
ถ้าทานตอนกลางคืนก็ไม่ต้องนอนกันละ
ก็ ไม่ต้องนอนนะ
<laughs>
อันนี้เป็นอันที่เราใช้บ่อยอาจจะครึ่งเม็ดหรือเม็ดหนึ่งแล้วแต่หมอจะสั่ง
ค่ะ
นะกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นยาที่ลงท้ายด้วย คำว่าพริลพริลกับ PRIL นะ
ค่ะ
เพราะว่าคงเคยได้ยินอะเช่น อะนาลาพริล นะแคปโทพริลอะไรที่ลงท้ายด้วยพริลพริลทั้งหลายเนี่ยพวกนี้จะออกฤทธิ์ในการขยายหลอดเลือดนะ
อืม อืมอืม
ทำให้ความดันโลหิตลดลง นะข้อเสียคือ อาจจะพบมีการไอ แห้งๆได้บ่อย
อืมอันนี้ผลข้างเคียงจากยา
นะ อันนี้เราเจอได้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะ
ค่ะ
อันนี้ห้ามทานใน ผู้หญิงที่ตั้งครรภ์นะ
อ๋อ
มันจะมีผลไปถึงเด็กนะ
ค่ะ
กลุ่มที่สาม อันนี้จะมีชื่อที่ลงท้ายด้วยซาตาน SATAN ซาตานนะ
ค่ะ
เช่น
อืม
ลาซาทานอะไรเนี่ยนะวาลซาทาน
อืม
เออร์เบซาทานโอเมซาทานอะไรเงี้ยที่ลงท้ายด้วยทานทานทั้งหลายเนี่ยพวกนี้ก็จะออกฤทธิ์ขยายหลอดเลือดเหมือนกัน
อืม
ฮะ อาจจะมีอาการปวดหรือเวียน ศีรษะได้บ้าง
ค่ะ
กลุ่มที่สี่นะ คือกลุ่มที่ลงท้ายด้วย lol
อืม
LOL เนี่ย lol นะเช่น atenolol กลุ่มนี้ใช้มากนะ atenolol propranolol metoprolol timolol อะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
พวกนี้เป็นยาในกลุ่มที่ราคาที่ค่อนข้างจะถูก นะแล้วก็ได้ผลดีด้วย แต่อันนี้ ออกฤทธิ์โดยการ ลดอัตราการเต้นของหัวใจ ลดความดันโลหิตลง แล้วก็แพ้ยาก็ค่อนข้างจะน้อย เนี่ย อันนี้ห้ามใช้ในคนที่หอบหืดนะ ถ้าใช้แล้วจะทำให้หอบหืดมากขึ้น
อืม ค่ะ
นะ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ห้าใช่ไหม อันนี้จะลงท้ายด้วยพีน P I N E พีน
ค่ะ
อันนี้จำง่ายเปิดยาดูก็เห็นแล้ว
อืม
เช่น amlodipine nifedipine felodipine อะไรนี้นะ แล้วก็มีอีกตัวนึงชื่อแปลกไปไม่ลงท้ายด้วย pine นะแล้วก็ใช้ได้บ่อยคือ diltiazem
อืม
diltiazem
อยู่ในกลุ่มนี้
อยู่ในกลุ่มนี้กลุ่มนี้ก็คล้ายๆกลุ่มที่สี่ใช้มากเหมือนกัน นะ แล้วก็ถูกด้วยราคาถูกอันนี้จะออกฤทธิ์ยับยั้งแคลเซียมไม่ให้เข้าไป ในหัวใจมากเกินไป
อืม
การที่แคลเซียมไม่เข้าในหัวใจเนี่ยหัวใจก็จะเต้นอ่อนลงนะเพราะแคลเซียมเป็นตัวที่ทำให้หัวใจเต้น
เร็ว
นะ
อืม
ความดันโลหิตก็จะลดลง
อืม
ฮะ อาการแพ้ก็จะบวมที่เท้า อาจจะมีเวียนศีรษะบ้าง มีอ่อนเพลียบ้าง
ค่ะ
แล้วก็กลุ่มสุดท้าย คือกลุ่มที่หกนะ เป็นยาที่เอากลุ่มต่างๆจาก1 ถึง 5เนี่ยเอามาผสมกัน ลดขนาดยาลงเช่นเอากลุ่มที่สองมาสักครึ่งหนึ่งเอากลุ่มที่สามใส่ไปครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพื่ออะไร เพื่อที่ทำให้ฤทธิ์ของยาเนี่ยที่มันแพ้ นะมันน้อยลงการแพ้ก็น้อยลง ฤทธิ์ของยาก็มากขึ้น เข้าใจไหมเพราะมันได้
ค่ะ
ฤทธิ์ที่ค่อนข้างจะหลากหลาย
อืม
นะ แล้วก็ผลการ
ผลข้างเคียงก็น้อยใช่ไหม
ก็จะน้อยลง
อืม
ทั้งหมดนี่ก็อยากเรียนให้ผู้ฟังทราบว่าอย่าไปซื้อทานเอง
อืมค่ะ
นะต้องให้แพทย์เป็นผู้สั่ง
เป็นคนสั่ง พ่อคะไปสังเกตจากแม่แม่เขาก็เป็นความดันสูงเหมือนกันแล้วเวลาที่คุณหมอให้ยามาทานเนี่ยบางทีพอทานแล้วความดันมันกลับต่ำลงไปเยอะมากเลยเขาก็มีอาการเวียนหัวอย่างเงี้ยเขาต้องทำยังไงบ้าง
ก็ต้องเรียนท่านผู้ฟังอย่างนี้ว่าในขณะที่เรารับทานยาเนี่ยเราไม่ควรที่จะ หยุดยานะ ไม่ควรที่หยุดยาเอง
หรือปรับยาเองอย่างนี้เนาะอืม
คือยังไงก็ต้องไปให้คุณหมอเป็นผู้จัดการให้นะแต่ถ้าเผื่อเรามีอาการมากๆอย่างที่ก๋อยบอกว่า
ค่ะ อืม
อย่างเวียนหัวหรืออะไรนะ
อืม
หรือพวกนี้ เราจะต้องหยุดยาก่อนก็ได้แต่ต้องรีบไปหาหมอไม่ใช่หยุดเราทิ้งไว้เลย
อืม
นะ
อืมค่ะ
ถ้าเผื่อว่าเรามีอะไรที่ผิดปกติเนี่ยที่ไม่รุนแรงเราก็ทานต่อไปได้แล้วไปพบแพทย์ แต่ถ้าอาการแพ้รุนแรงหยุดได้ก่อนแล้วรีบไปพบแพทย์
อืม อืม คือแบบเวียนศีรษะมึนงงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้ววัดความดันดูความดันมันต่ำเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดขอย้ำอีกทีคืออย่าไป ให้ยาทานโดยคำแนะนำของเพื่อนนะ
อืมค่ะ
อันตราย
เอาละค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของความดันโลหิตสูงที่เรารวบรวมมาแบบย่อๆนะคะเข้าใจง่ายจบในตอนเดียวนะคะสำหรับตอนหน้าค่ะพ่อค่ะเราคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องอะไรดี
เอาแบบนี้อีกทีว่าเรื่องเบาหวาน
อ่า
คราวที่เราก็พูดหลายครั้งเหมือนกันเอาสรุปสั้นๆแล้วก็ท่านผู้ฟังที่มีปัญหาอะไรก็เตรียมตัวไว้ถามมาก็ได้
ใช่ ค่ะก็เดี๋ยวจะมา เอามาสรุปให้ท่านผู้ฟัง อืม ค่ะได้ค่ะงั้นครั้งหน้าเราพบกันนะคะสำหรับวันนี้ก่อนกับคุณพ่อต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ฟัง